มีควายไปด้วย สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนี่ รถแม็คโครนี่นะครับ เรามีพี่วัวพี่ช้างนะครับ มายืนดูด้วยนี่อันนี้คือคันแรกนะครับ อันนี้เราซื้อมาคันละ100 บาทนะครับโอ้โหเฟี้ยวเลยนี่ออกมาเลยนะครับ นะ นี่กล่องก็เป็นอย่างนี้ ยังไงล่ะครับเท่มากๆเลยโอ้โหยกดำได้ด้วยนะ โอ้อย่างเท่เลยดูสิ คันนี้วางไว้ก่อนคันถัดมา ครับคือคันนี้ครับ นี่อันนี้เป็นรถตักดินนะครับรถแมคโครตักดิน หมุนกลับหลังได้ด้วยนะ ตักใส่ตรงนี้นะครับ นะ กลับหลังกันได้ด้วย นี่ต่อไปคันสุดท้ายนะครับ คือรถ โม่ปูนนี่รถโม่ปูนนะครับ นะโอ้โห โม่ปูนเป็นสีใสด้วยนะครับนะนี่เอามาเรียงกันเลยนะครับ นี่เหมือนกันนะครับ3คันนะ ต่อแถวกันนะครับ
ช้าๆ
<laughs> ต่อแถวเป็นรถไฟเลยโอ้ย เอา ช้างวิ่งเป็นเพื่อนด้วย เอา มีควายไปด้วย โอเคนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย